มากันที่คู่จิ้นที่หลายๆคนถามหาแค่ถ่าย fitting น้องไบรท์
Fitting ละครใช่ไหมคะ
fitting ละครคุณผู้ชมครับโอ้โหทำเอาแฟนๆนี่กรี๊ดแชร์สนั่นโซเชียลนะครับกับการโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบสามปีของคู่จิ้น
อืม
คุณโป๊ปแล้วก็น้องมิวนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมัน fitting ละครเรื่องใหม่นะครับเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างนะครับของค่ายทีวีซีน คือโป๊ปกับมิวเนี่ยดีใจมากที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเรื่องนี้มีความแบบตลกฝืดๆแต่ว่ามีความน่ารักของเด็กนั่นก็คือน้องรถบัสนะครับเป็นดาราเด็กครับ
อ๋อน้องรถบัสน่ารักมากอยู่แล้วค่ะ จากดวงใจพิสุทธิ์ไงพี่โก้ค่ะ
ถูกต้องครับผมน้องไบรท์งานนี้พอทั้งโป๊ปและมิวได้มาเจอน้องรถบัสนะครับวันแรกบอกเลยว่างานยากแน่นอนนะครับในวงการบันเทิงเขามีบอกกันอยู่แล้วว่าสลิงเด็กเอฟเฟกต์สัตว์นี่ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับผมแต่ก็อ่ะจะเป็นอย่างไรนะครับไปฟังโป๊ปและมิวสัมภาษณ์ครับ
ก็น้องเขาน่ารักครับผมก็ต่อหน้าแม่ก็ รถเมย์เอ้ยรถบัสรถบัสพอแม่ไม่อยู่ก็รถบัสรถบัสรถบัสอย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะคือแบบซนนะครับเริ่มซนแล้วเริ่มซนแล้วเพิ่งเจอน้องเขาครั้งแรกก็พอเห็นแล้วรู้สึกว่าต้องเหนื่อยหนักแน่
เอาไว้
ผมพอเห็นแล้วผมทำใจเลยนะ <laughs> เพราะผมรู้ผมรู้เลยต้องทำใจเพราะว่าเด็กอะครับอย่างว่าว่าเด็กนี่ก็คือต้องต้องเข้าใจเขามากๆในการถ่าย เพราะว่าสัตว์กับเด็กเนี่ยพอๆกันเลยเหนื่อยพอๆกัน
สัตว์กับเด็ก
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอะเคยได้ยินเปล่า
เขาเป็นอะไรที่น่ากลัวมากในการถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง น่ากลัวมาก
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว กลับมาเจอกับมิวอีกครั้งนะครับในละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างก็ยังไงก็แฟนคลับก็ช่วยติดตามโป๊ปมิวครับผมช่วยติดตามชมด้วยนะครับ
โอ๊บ มิว
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นการกลับมาที่ทำให้แฟนๆได้ฟินได้ยิ้มกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ติดตามนะครับละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่าง
ครับ
เออ
ต้องเน้นขนาดนั้นเลย
เออแค่แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็บอกเลยว่าอมยิ้มไปละ